สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ลาบสุกนะครับผมใช้เป็น เนื้อวัวนะครับผม วันนี้ก็ใช้เป็นเตาถ่านด้วยนะครับ ก็จะได้ความหอมของถ่านด้วยนะครับ ใส่น้ำในหม้อลงไปสักเล็กน้อยนะครับผมจากนั้นก็ใส่เป็นตัวเนื้อวัว เครื่องในสะใบายนางแล้วก็ตับนะครับ นำลงไปรวนได้เลยนะครับผม เนื้อวัวนี่ก็มาสดๆจากโรงเชือดเลยนะฮะ แล้วก็จะรวนด้วยเตาถ่านจน เนื้อวัวแล้วก็พวกเครื่องในของเราเนี่ยสุกได้ที่ดีนะครับผมจากนั้นก็จะมาเริ่มคนลาบกันเลยนะครับ ใส่เป็นเกลือนะครับผมตามด้วยผงชูรสครับ ตามด้วยพริกป่นครับ ข้าวคั่วครับผม น้ำปลาสักเล็กน้อยครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับผมจากนั้นก็ตามด้วยมะนาวนะครับผมใช้มะนาวสักประมาณหนึ่งลูกก็พอนะครับ บีบลงไปได้เลยครับ แล้วจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับคนไปเรื่อยๆแล้วก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการเลยครับผม จากนั้นก็มาซอยผักกันครับ วันนี้ใช้เป็นต้นหอมนะครับผม ซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยครับตามด้วยผักชีผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็สาระแหน่ครับผม ซอยให้ละเอียดเลยนะครับจากนั้นก็นำลงมาใส่ ในหม้อของเรานะครับ อันนี้ปรุงแล้วก็ชิมจนได้รสชาติตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ จริงๆถ้าเพื่อนๆชอบหอมแดงเนี่ยจะใส่หอมแดงเพิ่มด้วยก็ได้นะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมกับเมนูลาบสุกนะครับผมใช้เป็นเนื้อวัวเป็นเครื่องใน แล้วก็สะใบายนางแล้วก็ตับนะครับ แต่งหน้าด้วยต้นหอมผักชีฝรั่งสาระแหน่นะครับผม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ